เจริญธรรมสำนึกดีครับ
เดินทำครับ
เจริญธรรมครับพี่น้อง
โอ้ได้โจทย์มาน่าดู
โอ้แบบนักการเมืองจะมีธรรมได้อย่างไร
เออ
เป็นโจทย์ที่ถามง่ายมากนะครับ <laughs> เออ ตลอดนะสี่สิบปีแล้วที่เลือกตั้งกันมา หรือว่าตั้งแต่เปลี่ยนการปกครองเนาะ
ในระบอบประชาธิปไตย
ครับ
เออ กี่สิบปีแล้ว
เก้าสิบปี
เก้าสิบกว่าไหม
เก้าสิบ
เก้าสิบกว่าปี
เก้าสิบสามเก้าสิบสี่อะไร
กว่าปีแล้ว
เออ
ทำนองเนี้ย
ยังได้นักการเมืองเข้ามาบริหาร
คือปัญหามันก็ยังไม่จบไม่สิ้น
เป็นไง ปัญหาไม่จบไม่สิ้น
อ๋อ
ยังไม่มีธรรมสักทีใช่ไหมนักการเมือง
อะไรนะว่าฉีกร่างรัฐธรรมนูญร่างกันแล้วร่างกันอีกรัฐประหารแล้วรัฐประหารนี่เลือกตั้งกันแล้วเลือกตั้งกันอีกนะก็ยังมีปัญหาอยู่ตามที่เห็นทุกวันนี้นะพี่จรัญ
ตามที่เห็นตรงนี้หมายความว่า
อย่างที่วันนี้ที่เราไปตามเรื่องที่ปปชนะ
ครับผม
อ่ามันก็เป็นเรื่องจริงๆแล้วเราก็ทำตามกระบวนการตามกฎหมายเนาะว่าเราก็พบเห็นแล้วว่าอ่านโยบายหรือว่าโครงการที่รัฐบาลคณะรัฐบาลอนุมัติให้ทำไปเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการเอาเงินมาใช้ผิดประเภทนะครับในโครงการที่แจกเงินหมื่นอย่างเงี้ยเราก็มองว่ามันผิดทั้งวินัยการเงินการคลังแล้วก็ผิดในเรื่องของอาญาด้วยอย่างเงี้ยเราก็ทางคณะเราเนาะทีมงานรวมรวมพล
รวมพลัง
รวมพลัง
แผ่นดิน
แล้ว
แผ่นดินปกป้องอธิปไตยเนี่ย
แล้วที่สำคัญสำคัญมีมีตัวอย่างพิพากษาออกมาแล้วนะว่าเอางบประมาณไปแปลเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันผิดนะมันมันมีอยู่แล้วตัวอย่างเนี่ย
เราก็ ครับ อ่า อ่าตอนคดีของพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานใช่ไหมเออก็ตรงนี้แหละมันมีช่องให้ประชาชนได้ตรวจสอบติดตามแล้วก็ตรวจสอบขึ้นไปด้วยกระบวนการทางกฎหมายเนี่ยแล้วก็หลักฐานก็ไปดองไว้อยู่ที่
เออเออใช่ใช่ใช่
<laughs> อ่าที่หน่วยงานอิสระนะครับตรงนี้แหละก็เลยว่าเออเราก็ไปตามเรื่องว่าทำไมเขาไม่ส่งยื่นฟ้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญสักทีอย่างนี้นะครับ
ครับผม
อ่ามันก็เป็นช่องทำให้เราได้มาคิดว่าตกลงเนี่ยกฎหมายมันมันอ่อนแอหรือว่าอะไรมันอ่อนแอ
แต่แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่านะเขาบอกว่ามีการสืบนะแต่มันต้องลับลับลึกๆเออมันต้องลึกมันต้องลับมันต้องลึก
อ่า มันเป็นเรื่องที่มันต้องทำอย่าง ลับเพราะว่ามันมันส่งผลกระทบ
เออ
อย่างมากต่อภาพรวมของประเทศอะไรเนี่ยนะทำนองนี้นะครับอ่า
อ้าว
ตรงเนี้ยก็คือวันนี้ผมก็เลยได้ฟังพี่เสน่ห์นะครับท่านก็ก็พูดว่าก็กฎหมายทุกอย่างที่เราปรับปรุงพัฒนาผ่านระบอบประชาธิปไตยมาเนาะเราก็ได้ร่างกันมามีทั้งผู้ทรงคุณวุฒิผู้ทรงวัยวุฒิต่างๆเนี่ยแล้วเราก็บังคับใช้กันมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังแก้ปัญหาบ้านเมืองไม่ได้นะมันก็เกิดคำถามว่าตกลงกฎหมายเรามันมันอ่อนแอ กฎหมายมันไม่ไม่เด็ดขาดไม่รัดกุมพอหรือว่า คนคนที่ใช้กฎหมายนั้นนะมันอ่อนแอกันแน่นะครับ
จริงๆกฎหมายมันเกิดขึ้นมาผมก็เคย เคยได้ยินได้ฟังจากนักวิชาการจากผู้รู้หลายท่านนะว่าทำไมต้องมีกฎหมายมากขึ้นมา
ครับ อ่า
ที่มีกฎหมายมากเนี่ยเพราะว่าร่างขึ้นมาคุมคนไม่ดี
อ่ามันหาช่อง
เออ
หาช่องมุด
ถ้าคนดีแล้วมันไม่ต้องร่างกฎหมายมาก
<laughs>
อืม
อันนี้คือสาเหตุที่ต้องมีกฎหมาย
อ่า
นะ
ใช่ใช่ตรงนี้มันจะมีเรื่องของ
เห็นด้วยไหมครับพี่น้อง
พี่น้องเห็นด้วยไหมครับว่า พี่น้องคิดว่ากฎหมายเนี่ย มันผิดที่กฎหมายอ่อนแอหรือมันผิดที่คนมันอ่อนแอกันแน่ครับ คนใช่ไหม เออหลายๆหลายๆอ่าวินยูชนหลายคนเนี่ยเขาก็มองออกว่ามันอยู่ที่คนนี่แหละแต่ว่าทุกรัฐบาลอันนี้ก็ไม่ไม่ได้เจาะจงนะพอเข้ามาก็จะแก้กฎหมายจะปรับกฎหมายจะยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับจะ
ใช่
ร่างขึ้นมาใหม่อะไร แล้วเขาคิดว่าไอ้ไอ้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะทำให้คนเป็นคนดีได้ทำให้คนซื่อสัตย์สุจริตได้จริงๆหรือเปล่านะทำไมเขาถึงเชื่ออย่างนั้นนะ
ยกตัวอย่างน้องเช น้องเชเห็นไหมว่าตรงนี้มีกฎที่จะเขียนว่าห้ามสูบบุหรี่ไหม
อ่ามีไหม
เห็นไหมพวกพวกเรามาอยู่กันเนี่ย
มีไหม
ไม่มีไม่มี
มันมีกฎว่าห้ามสูบบุหรี่ต้องมีไหม
ไม่มี
อ่า
มันไม่ต้องมีใช่ไหมไม่มี
เออ
ในที่สาธารณชนตรงเนี้ยเนาะเออ
ป้ายเลย เออเพราะอะไรเพราะเราไม่เคยทำผิดเรื่องนี้เห็นไหม
ใช่
ก็ไม่มีต้องมีไม่ไม่ต้องมีกฎข้อนี้เห็นไหมมันไม่ต้องร่างกฎหมาย
คือเราเรารู้ว่ามันมันทำแล้วในที่สาธารณะคนเยอะๆมันจะไปกระทบเขาก็จะต้องหลบไปใช่ไหมในพื้นที่ส่วนบุคคลใช่ไหมครับแต่นี้ต่อให้ให้เขียนขึ้นมานะแต่ฉันก็จะ
เออ เออ
<laughs> จะทำอ่ะใครจะทำไหมอะไรเงี้ยนะเออกฎหมายมันก็ไม่ได้มีค่าอะไรก็มีแค่จับเอาผิดพอพ้นโทษมาก็มาทำอีกมันก็มีแค่นั้นนะ
คือ
เพราะงั้นกฎหมายมันเกิดขึ้นมาเพราะ
เพราะคนนี่แหละมันดื้อ
อ่าเพราะคนไม่ดีไม่ใช่กฎหมายไม่ดีใช่ไหม
<laughs> คนมันอ่อนแอใช่ก็เลยต้องมีกฎหมายมาบังคับตรงนี้อารวมว่าจะขยายความไหมครับ
เออ
คือเรา เอาเอาตัวอย่างง่ายๆเนาะ
ครับ
ครับ
ไอกองทัพธรรมเนี่ยญาติธรรมเนี่ยเนาะที่ฝึกมาอย่างดีเนี่ย
ครับ
ถ้าพี่น้องเคยไปชุมชนอโศกต่างๆเนี่ย จะไม่มีกฎระเบียบอย่างนี้เลยนะ จะไม่มีเลยนะว่า
อ่า
จะต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยจะไม่มีเลยนะเพียงแต่เรามาปฏิบัติธรรมและมีศีลมีธรรมนะ จริงๆแล้วนักการเมืองที่มันไม่มีศีลมีธรรมก็คือรู้หมดนั่นแหละแต่ไม่ได้ปฏิบัติเพราะว่าศาสนาพุทธเนี่ยศาสนาอื่นก็น่าจะมีแต่ศาสนาพุทธเนี่ย
อ่า มันอด ครับ
นอกจากจะเรียนรู้ทฤษฎีแล้วจะต้องมีการปฏิบัติ
อืม
นะมันถึงจะเกิดผล นะครับแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยรู้แล้วเนี่ยไม่ปฏิบัตินะพอรู้แล้วไม่ปฏิบัติปั๊บเนี่ยมันจะเกิดการเชโกก็คือพยายามจะแก้นะพยายามจะแก้สิ่งต่างๆให้มันเข้ากับไอ้ความโลภของตัวเองนะความโลภความโกรธของเราที่ตัวเองมีอยู่ดังนั้นกฎระเบียบต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อืมอืม ครับ
ที่ใดก็ตามเนี่ยไม่ว่าที่ใดบริษัทใดก็ตามเนี่ยหรือพรรคการเมืองใดก็ตามเนี่ยถ้ามีกฎระเบียบมากๆมันแสดงถึงว่า คนในในกลุ่มนั้นในในหมู่นั้นเนี่ยศักยภาพของเขาอ่อนแอ
อ่อนแอ
นะเขามีไม่มีจริยธรรมเพียงพอ
ต่อสู้ต่อความโลภของตัวเองไม่ไหว
นะครับอ่า มันไม่สามารถที่จะต่อสู้กับกิเลสความโลภ
อ่า ความเห็นแก่ตัวของตัวเอง
ความเห็นแก่ตัว
ใช่
นะ
ของเขาได้นะครับ
เห็นด้วยครับพี่รวม
ดังนั้น ก็ต้องมาทำนะต้องมาฝึกต้องมาทำการที่จะเข้ามาฝึกมาทำก็คือหนึ่งต้องต้องต้องหา หาอาจารย์ที่ดี
ครับ
อ่า
นะต้องหาอาจารย์ที่ดีนะพอเจออาจารย์ที่ดีแล้วฟังธรรมะฟังอะไรจากอาจารย์แล้วก็หาหมู่กลุ่มที่ดีนะแล้วก็มาปฏิบัติร่วมกันยกตัวอย่างเช่นพวกเราเนี่ยใช่ไหม
อืม
ครับผม
อ่าพวกเราที่มารวมกันเนี่ยก็มาทำตัวนี้แหละนะมาสร้างจริยธรรมนะอาศัยจากครูบาอาจารย์ที่ให้ธรรมะใช่ไหม
ครับ
อ่าเสร็จแล้วเนี่ยพวกเราก็มาร่วมกันทำนะอ่าหลายคนแล้วที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยเคยติดบุหรี่นะ
ครับผม
ก็เลิกบุหรี่ได้เห็นไหมนี่คือการปฏิบัติธรรมนี่คือการสร้างจริยธรรมให้กับแต่ละคนแต่ละคนที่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 เข้ามาในหมู่นี้นะครับบางคนเนี่ยไม่เคยกินมังสวิรัติเลยนะมาอยู่ที่กินมังสวิรัติเฉยเลยใช่ไหม
อ่า เคยกินแต่อาหารรสจัดๆกินแล้ว
เออ ใช่ไหม
แสบก้นเป็นริดสีดวงอะไรเงี้ยนะก็ได้มาฝึกกินอาหารมังสวิรัติรสชาติไม่จัด
เออ ใช่เออเออ เออเราเราเราจะเท้าไปว่าวันนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยไป ไปที่ปปชเนาะ
ครับผม
ครับ
ผมไปเนี่ย อารมณ์ไปเนี่ยก็มีความหวังนะ หวังว่ามันจะดีขึ้นหวังว่ามันจะเจริญขึ้นนะหวังว่าจะได้คำตอบที่ทำให้เราได้เหนื่อยน้อยลงนะแต่ไปสี่ครั้งแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันก็
อ่า
มันก็เหมือนเหมือนเดิมเนาะอ่าแล้วก็มีความหวังต่อไปอีกว่าอ่าภายในกันยาเนี่ยทุกอย่างจะจบนะอ่าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ได้จบที่ระเบียบมันไม่ได้จบที่กฎหมายแต่มันจบที่คนนะใช้ใช้กฎหมาย
อ่า อ่า ก็ขนาดอันเนี้ยขนาดขั้นตอนบอกว่าให้ดำเนินการโดยพลันนะ
เออ เออ
โดยพลันนะ <laughs> เนี่ยกฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนไว้อย่างนั้นใช่ไหม
เออโดยพลันเนี่ยมัน เออมันสี่เดือนไปแล้วเนี่ยนะมันจะโดยพลันยังไงใช่ไหม
สามเดือนจะเข้าสี่เดือนแล้ว
อ่าจะเข้าเดือนที่สี่แล้วใช่ไหม
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเขาขอเวลาอีกถึงไม่เกินสิ้นเดือนนี้ใช่ไหมเออแล้วก็ให้โอกาสนะฮะ
เออ เออ ทั้งทั้งที่เรานะทั้งทั้งที่เขานะ เราเป็นคน เลี้ยงตัวเขาเองนะ
ครับ
ประชาชน ไทยทั่วโลกนี่แหละที่เสียภาษีให้เขาเนี่ย แล้วก็เลี้ยงตัวเขาเองนะแล้วเขาก็ต้องเลี้ยงครอบครัวเขาด้วยนะ นะแทนที่เราจะต้องไป ไม่ต้องไปตามนะเป็นลูกจ้างนะถ้าเป็นลูกจ้างเราเนี่ยเราเรา
อ่า
เราไล่นานแล้วใช่ไหม
อ่า
ครับผม
เออแต่นี่มันมีกฎระเบียบเยอะแยะใช่ไหมกฎระเบียบตัวนี้ก็คือกำหนดขึ้นมาเพื่อจะปกป้องตัวเขาเองปกป้องพรรคพวกพ้องเขาเองนั่นแหละ
ใช่ไหม มันยุ่งยากไหมพี่หลวง
ใช่ไหม เออยุ่งยากมากเลยนะ
กฎมันมากอะมันยุ่งยากไหม
ยุ่งยากมากเลย
มันยุ่งยากเพราะงั้นนี่ก็อย่ามีมันเลยกฎมันยุ่งยาก
เออ เออ ใช่ของเราเนี่ยของเราเนี่ยใช้วิธีการของเราเนี่ยของเราเนี่ยใช้วิธีการว่าถ้ามันมีปัญหาก็รวมกลุ่มกันแล้วคุยกันแล้วตัดสินตรงนั้นเลยจบ
<laughs> พี่หลวงตามผม เออ เออ
นะมันไม่ต้องไป ไปร่างกฎระเบียบแต่แล้วกฎระเบียบที่ตั้งขึ้นมาถ้าคนไม่ดีนะมันก็หาเรื่องที่จะไปแก้ใช่ไหมเหมือนกับพรรคการเมืองหลายพรรคที่จะต้องเข้ามาเนี่ยไม่นึกถึงปากท้องของประชาชนเลยนะ
อืม
เข้ามาเพื่อจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้ตัวเองให้ตัวเองอยู่ได้เสพสุขได้ใช่ไหมเออที่จริงเนี่ย
อ่า
ถ้าเขาไม่โลภเกินไปนะเงินเดือนเขาเดือนเป็นแสนนะ แต่พวกเราเนี่ยเงินเดือนเท่าไหร่
ศูนย์บาท
คือ
ไม่มีเงินเดือนเลย <laughs> ใช่ไหมไม่มีเงินเดือนเลยนะ
เขาเขาอาจจะไม่โง่พี่รวมแต่เขามองว่าประชาชนนี่โง่
เออ เออ
อ้าวถ้าไม่งั้นเขาเขามีเรามีปัญหาเรื่องชายแดนเขาบอกว่าแก้กฎหมาย
เออ เออแก้กฎหมาย
อ่า
เออเขามีเรามีปัญหาเรื่องปากท้องเขาบอกว่า แก้กฎหมาย
แก้กฎหมาย
แท้จริงแล้วเนี่ยแท้จริงแล้วไม่ว่านักการเมืองชั่วข้าราชการชั่วก็ตามแท้จริงแล้วเขาไม่กล้า
เออ
นะเขาอ่อนแอเขาไม่เขาขาดจริยธรรมนะครับคนมีธรรมะเขาจะกล้า นะเขาจะกล้าที่จะถึงใจเขากล้าที่จะตายเลยนะ ใช่ไหมแต่คนที่ไม่มีจริยธรรมไม่มีความกล้าเนี่ยเขาจะ เขาจะไม่กล้าตายเขาจะไม่เขาจะกลัวเขาจะกลัวเขาจึงต้องพยายามสร้างกฎระเบียบขึ้นมาเพื่อจะคุ้มครองตัวเขาเองนะแต่ว่าเขาทำได้ก็ตะเขาทำได้นะแต่ว่าวิบากกรรมนะวิบากกรรมเขาจะไม่ปล่อยเขา นะ อาเนี่ยสังเกตได้หลายคนนะคนที่เกษียณจากการทำไม่ดีในวงราชการแล้วก็ด้านการเมืองก็ตามเนี่ย
ครับ
บั้นปลายหลังจากเกษียณแล้วเนี่ยอยู่ไม่ดีเลยนะ
อ่า
ที่เห็นชัดก็คือเจ็บป่วย
ครับผม
หนักเลยแล้วก็เป็น อัลไซเมอร์พาร์กินสันสารพัดเลยแล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าหมดเลยนะเห็นไหมว่า วิบากกรรมตัวนี้ ไม่ใช่ว่ามันจะต้องไปรับตอนตายนะตอนเป็นปีนี้ก็จะเห็นแต่เขาจะเขาจะรู้หรือเปล่าว่าเขาได้รับวิบากตัวนี้ที่มันเกิดจากการที่เขา กดขี่นะเบียดเบียนพี่น้องประชาชน
อืม
ทั้งโลกนี่แหละนะประเทศไทยคนไทยก็อยู่ทั้งโลกนี่เลยใช่ไหมล่ะเออแต่แล้วเนี่ยเขาก็เบียดบังเขาก็ข่มเหงนะประชาชนซึ่งเขาเป็นคนเสียสละนะคุณให้คุณได้อยู่ได้กินครอบครัวคุณได้อยู่ได้กินเนี่ยตัวนี้แหละก็คือตัวพิษภัยที่เขาจะต้องได้รับในชาตินี้ชัดขึ้นไปเลย
ครับ ครับผมผมว่าตัวนี้ที่น้องเจเปิดขึ้นมาเนี่ยว่าตกลงกฎหมายอ่อนแอหรือ
นะ เออ
อ่าหรือคนอ่อนแอ
ว่า คนอ่อนแอพอจะมีคำตอบไหมครับหรือเพิ่ม
อืม
มี
เติมตรงไหน
คือ จริงๆนะชัดๆเลยว่า กฎหมายเนี่ยถ้าอย่าง เอาพูดถึงองค์กรอิสระที่เราไปวันนี้ก็คือปปชใช่ไหม
อ่าครับ
เออ
เขาทำตามกฎหมายประชาชนนี่ทำหน้าที่ของประชาชนจบแล้วนะ
ผมอันนี้แหละ นะ
คือรวบรวมหลักฐานทั้งอาจารย์เจตทั้งอาจารย์ต่างๆที่ท่านก็รวบรวมหลักฐานไปปปชต้องการขาดเหลืออะไรเราก็สรรหาไปให้ทั้งหมดนะ
เออ
แล้วถ้าปปชเอาเรื่องเนี้ย ยื่นฟ้องยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับ
ศาล เออ
มันก็จะดำเนินต่อไปใช่ไหมแต่นี่ประชาชนทำหน้าที่ของตัวเองแล้ว
มันก็จบ ก็จบใช่ไหม
แล้วรัฐธรรมนูญกฎหมายเนี่ยร่างรัฐเอ่อรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ระบุเอาไว้ว่าปปชจะมีหน้าที่อะไรนะแต่เขาก็ยังไม่ได้ทำตามตรงนั้นน่ะเออตรงนี้แหละมันก็เลยทำให้กฎหมายต่อให้เขียนดียังไงนะถ้าคุณไม่ทำตามที่คุณเขียนน่ะมันก็ไม่ได้มีค่าอะไรครับเราก็เลยมองว่า เอ๊ะแล้วถ้าเราจะไปแก้กฎหมายแล้วเราจะไปแก้ไงล่ะถ้าไม่ดำเนินการตามนี้ให้มีโทษประหารหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอเราจะทำไหม
เออ
<laughs> มันก็ไม่แน่ใจนะมันก็มีเรื่องของหลักมนุษยธรรมอะไรมาอีกว่าลงโทษก็ต้องสมสมเหมาะสมควรแก่เหตุอะไรเงี้ยคืออย่างอารวงว่าว่ากฎหมายเนี่ยมันก็จะมีทั้งส่วนที่มันปกป้อง
อืม
เป็นช่องให้คนชั่วใช้ในการปกป้องการกระทำความผิดของตัวเองด้วย
อืม
ในขณะเดียวกันมันก็เขียนเอาไว้ดีแล้วนะว่าถ้าดำเนินการไปตามเนี่ยมันจะเกิดผลดีนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วคนที่จะใช้กฎหมายนั้นต่างหากล่ะว่าใช้แล้วมันจะเกิดผลหรือเปล่าก็ผมก็เลยมองว่า
ใช่
จริงๆสิ่งที่อ่อนแอก็คือคนนี่แหละแล้วการที่จะทำให้คนอ่อนแอได้เนี่ยมันก็มีเหตุปัจจัยหลายอย่างเนาะอย่างกลัวเรื่องของ กลัวจะสูญเสียอำนาจ
ครับ
สูญเสียลาภยศสรรเสริญเพราะว่ามันไปกระทบกับกลุ่มทุนกลุ่มที่มีผลประโยชน์กลุ่มการเมืองที่มีผลประโยชน์อย่างนี้นะครับหรือเปล่านะถึงไม่รีบดำเนินการนะครับหรือว่ากลัวจะมีภัยมาสู่ตัวเนาะเพราะว่าไปเหยียบแข้งเหยียบขาผู้มีอิทธิพลอะไรก็ว่าไปนะตรงนี้แหละถ้าทำถ้าเราอ่อนแอต่อโลกธรรม ต่อ กิเลสต่อความเห็นแก่ตัวของตัวเองตรงเนี้ยโดยที่ไม่คำนึงถึงประโยชน์ของคนส่วนใหญ่หรือคนในประเทศเนี่ยมันก็จะทำให้กฎหมายเนี่ยต่อให้ร่างมาดีไงเนี่ยก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรพี่จรัญผมมองอย่างนี้ครับ
ครับก็สรุปได้อย่างกฎหมายประเทศไทยมีอยู่เยอะเยอะแยะมากมายแต่วันนี้คนไทยนะคนไทยโดยเฉพาะนักการเมืองยัง
ใช่
ใช่
โกงยังกินยังเรียกว่า สลับซับซ้อนเงื่อนไขกัน
อืม
จนเรียกว่าเป็นเป็นภาวะที่เกิดสงครามขึ้นได้มันโกงไปไปรวมกันถึงต่างประเทศนะครับพี่น้อง
อ่า
โกงไปรวมถึงต่างประเทศมันจะโกงแต่เมืองไทยวางแผนกันถึงขนาดนั้น
อ่า โกงไปลงทุนไปมีผลประโยชน์ต่างประเทศทีนี้ก็ไปกระทบด้านผลประโยชน์ไม่ลงตัวก็กลายมาเป็นปัญหาระหว่างสงครามระหว่างประเทศทั้งที่ประชาชนของสองประเทศนะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะ ใช่ไหม
เออ เป็นไงยังไงยังไงประชาชนก็เลือกเราเข้ามาแล้วเราแก้กฎหมายให้เข้ากับเราดีกว่า
<laughs> เอาอะไรล่ะประหารชีวิตเหรอ
อ่าจริงจริงๆแล้วเนี่ยปปชเนี่ยถ้าเขาตามทำตามหน้าที่เนาะหน้าที่เขาคือปราบปรามคอร์รัปชันใช่ไหมถ้าเขาทำมันก็จบนะแต่ที่เขาไม่ทำเพราะเขาไม่กล้าเพราะเขาไม่กล้าเพราะอะไรเพราะเขาไม่มีจริยธรรมพอที่จะกล้าทำได้
ครับอ่า หรือเปล่านะ
ใช่ไหม
เออเราก็สันนิษฐานไง
เออ สันนิษฐานไว้ก่อนว่าใช่หรือเปล่าว่าคุณไม่มีจริยธรรมเพียงพอคุณไม่มีธรรมะเพียงพอใช่ไหมแต่ถ้าคุณรู้ว่าคุณไม่มีธรรมะเพียงพอคุณก็กล้าซะนะปรับเปลี่ยนใจได้ใช่ไหมล่ะแต่ถ้าคุณไม่ทำออกไปซะ
ไม่ทำเพราะว่าอะไรนะ ใช่
ใช่ไหมล่ะเพราะว่าคุณอยู่ต่อไปเนี่ยนอกจากว่า
อืม ถ้าคุณไม่กล้าทำคุณก็ออกไป
นอกจากว่าคุณไม่ทำปฏิบัติหน้าที่แล้วคุณจะต้องโดนหนึ่งห้าเจ็ดใช่ไหมอ่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหม
อ่า โดยทุจริต
ในเมื่อประชาชนคนนี้ยื่นเอกสารคุณแล้วคุณไม่ทำตามเนี่ยคุณก็หนึ่งห้าเจ็ดสองวิบากกรรมร้ายที่ไม่ปราณีใครเลยนะใครทำคนนั้นได้เนี่ยมันจะเกิดให้เห็นคุณเห็นในชาตินี้แหละนะครับคอยดูนะครับคอยดูถ้าใครไม่กลับเนื้อกลับตัวไม่กลับใจนะก็จะเกิดภัยพิบัติตัวนี้
ครับ อืมอืม
อันนี้
เลยเกิดขึ้น
ใช่ใช่
สำคัญที่เราต้องมีกฎหมายขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานะคนที่ทำผิดแต่ ปัญหาก็คือคนที่ควบคุมให้กฎหมายได้เกิดผลไม่เกิดเสียอีกอย่างนี้เป็นยังไงครับ ปัญหามันเลยก็ยิ่งเกิดขึ้นไปแล้วก็ไม่มีการได้แก้กันสักสักคราวหนึ่งนะครับ
ครับ แล้วรู้รู้ไหมพี่จรัญว่าไอ้คนที่เข้าไปแก้กฎหมายไปออกกฎหมายนะก็คือคนที่อ่อนแอต่อจริยธรรมอ่ะ
ใช่
ครับ
ต่อความเห็นแก่ตัวของตัวเองคือตัวเองสู้ความโลภของตัวเองไม่ได้
อ่า
เราก็ได้รับเลือกเข้าไปเป็นตัวแทนแล้วก็ไปมีอำนาจในการแก้กฎหมายแล้วคิดดูว่ากฎหมายนั้นมันจะเป็นยังไงอะ
คือคือตอนนี้เรามีปัญหาก็คือผู้นำเรามีปัญหา ผู้นำมีปัญหาผู้นำขาดจริยธรรมผู้นำขาดความกล้าแล้วเราเอาคนผู้นำที่ไม่มีความกล้าไม่ขาดจริยธรรมมาเป็นผู้นำเนี่ย
อ่า
มันจะสำเร็จไหม
แล้วเขามีอำนาจในการร่างกฎหมายเสนอกฎหมายโหวต
เออ จะสำเร็จไหม เออ
เออจะ
มันไม่สำเร็จไม่มีทางสำเร็จได้นะครับ
จะ ไว้ใจผู้ที่จะร่างกฎหมายมาบังคับตัวเองไว้ใจได้ไหมครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับวันนี้ปปชนะครับวันที่เราต้องไปเรียกร้องกันประชาชนต้องเหนื่อยที่จริงแล้วประชาชนไม่ต้องหาหลักฐานแม้ก็ได้เป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว
ใช่
แต่อันนี้ประชาชนตามเต็มที่แล้วยังไปทวงอีกใช่ไหมครับ วันนี้ใช่หรือไม่ปปชก็มีผลเอี่ยวมีผลประโยชน์อยู่ตรงนั้นใช่หรือไม่
ใช่
นี่คือสิ่งที่ประชาชนตั้งคำถามนะครับเพราะงั้นประชาปปชมีอะไรที่จะทำให้ประชาชนได้ไว้ใจได้ให้ทำได้เลยนะครับบัดนี้เราจะได้ไว้ใจปปชต่อ
อืม
กลับใจได้กลับใจได้
ไป อ่านะครับ
ยังไม่สายยังไม่สาย
อ่า คือถ้าไม่กล้าทำอย่างอารมณ์ว่าถ้าถ้าคุณไม่กล้าทำคุณก็ออกไปให้คนที่เขามีจริยธรรมกล้าทำเนี่ยเข้ามาแทน
เออ ก็ออกไป เออออกไป เออ เออ
นะฮะใช่ไหมพี่น้อง <laughs>
เพราะฉะนั้น
แล้ว แล้ววันที่เก้าอีกนะพวกเราเราต้องไปติดตามอีกในวันที่
อ่าเชิญพี่รวม
อ๋อไปติดตามต่อ
เก้าอ่ะ
วันที่เก้าเป็นเรื่องของอะไรนะ เรื่องชั้นสิบสี่ใช่ไหมอ่า
อ่าเรื่องชั้นสิบสี่นี่แหละ
อันเนี้ยจริยธรรมโอ้มันทั้งจริยธรรมทั้งอาญาทั้งโอ้ยพันกันนัวเนียไปหมดนะ
คือคือจะ
อ่า
เห็นมันผิดกฎหมายหลายฉบับ
คือปปชเขาบอกว่าถ้าชั้นสิบสี่ออกมาในทางลบนี่นะไม่เป็นประโยชน์ต่อตระกูลตระกูลทินนี่นะก็ก็จะดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ของรัฐรัฐที่ไปร่วมด้วยนะเขาจะจะให้คำตอบตรงนั้นด้วยไงที่เราจะต้องไป
อ่า อ่า ใช่ก็ดูแพทย์ที่โดนสั่งลงโทษโดยแพทย์แพทยสภาเนี่ยก็มันก็ส่อเขาแล้วว่ามันมีการ
อืม ใช่ ครับ
เอื้อประโยชน์กันนะนะละเลยใช้หน้าที่ของตัวเองในการเอื้อประโยชน์นะครับโดยผิดกฎหมายตรงนี้นะ
นะอันนี้ก็มาถึงคำที่เราพูดกันว่าแล้วผู้นำของเราเนี่ยที่เรามองกันเลยว่า
เออ
เราเลือกกันไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะสิบสี่ล้านเสียงสิบเอ็ดล้านเสียงนะเออที่สามเท่าไหร่ไม่รู้เก้าล้านหรือหรือแปดล้านนะครับสามพรรคใหญ่ที่เป็นดำรงอยู่ตอนนี้แต่เป็นไงเป็นไงครับปัญหาเกิดทั้งสามพรรคใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ครับ อืม อ่าอ่า
ใช่
ได้เสียงมากก็ไปทั้งนั้นไหมครับ แล้วเขาก็ยังมาอ้างมาอ้างว่าเขานี่สิบสี่ล้านเสียง เออมีอะไรก็ให้ประชาชนตัดสินต่อไปให้รอสี่ปีใช่ไหม
อ่า
เอาแล้ววันนี้ที่ยิงขาขาดยิงปั๊มคนตายทหารตายอยู่วันนี้จะรอสี่ปีใช่ไหมครับ รอได้ไหม
เหลืออีกแค่สองปีเองนะ
เหลืออีกสองปีใช่ไหม
เหลือสองปีสองปี
เออก็แค่สองปีรอไม่ได้เลยพี่น้อง
เราค่อยเลือกตั้งใหม่ไง
เออก็แค่ขาขาดไปเรื่อยๆ
ทำไมทำไมสสเขารอได้นะ
เอ๊ะแต่แต่แต่อาก็ ผมก็ก็แปลกใจนะว่าในขณะที่เขาทำได้ตอนนี้ทำไมเขาไม่ทำ
ใช่คือคือผมก็นึกถึงพรรคพรรคที่อ้างว่าตัวเองเก่งในเรื่องเศรษฐกิจนะแต่ก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะโหวตเลือกนายกให้แต่จะไม่ขอรับตำแหน่งใดๆจะขออยู่ฝ่ายค้านตรวจสอบการทำงานของฝ่ายรัฐบาลอะไรเงี้ยเอาก็ตัวเองเก่งเศรษฐกิจทำไมไม่เข้ามาแล้วก็ช่วยกันบริหารตั้งสองปีนะแล้วก็รับไอ้กระทรวง
เออ ทำไมต้องไปรอ เออใช่ เออ
เกี่ยวกับเศรษฐกิจใช่ไหมกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังไปเลยแล้วก็โชว์ผลงานให้เห็นสองปีแล้วก็เห็นว่าอ้าวนี่มันทิศทางมันมาดีนะประชาชนจะเลือกผมต่อไหมก็วัดกันอย่างเงี้ยทำไมถึงแบบมันไม่มีเสถียรภาพถ้าไปรวมแล้วเสียงมัน <laughs> คือกลายเป็นว่าแทนที่จะคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศนะคุณกำลังคิดถึงประโยชน์ ส่วนตัวของพรรคตัวเองหรือเปล่านะครับ ตรงนี้แหละแล้วก็อย่างที่พี่ๆผู้ใหญ่บอกว่า ไอ้เงื่อนไขที่เขายื่นมาน่ะไม่มียกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ เลยนะทั้งที่ที่มันเป็นปัญหาข้อพิพาททางการ ระหว่างประเทศตอนนี้น่ะอันนี้คือเป็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนของคนไทยเนาะแต่ไม่เห็นพรรคการเมืองไหนยื่นข้อเสนอแบบนี้เลยนะว่าถ้าฉันได้เป็นรัฐบาลในในชุดนี้ชุดใหม่นี้จะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ไม่เห็นมีนะ
ไม่มีปัญหาเศรษฐกิจปัญหาประชาชนเดือดร้อนแค่ไหนวันนี้
ใช่
ตอนนี้ที่เราต่อสู้กันอยู่ในภาคเหนือโดนน้ำท่วมน้ำหลากไม่มีใครพูดถึงเลยครับ
อ่า
เพราะงั้นวันนี้ประชาชนนะต้องรับกรรมกันไปนักการเมืองมีแต่บอกจะบอกว่าแก้กฎหมายเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง
แก้กฎหมายอ่า เดี๋ยวแก้กฎหมายก่อน
คือ ตอนตอนที่เราไปไปช่วยห่อข้าว ที่ศรีสะเกษนะเมื่อเมื่อเมื่อกลางเดือนที่กลางเดือนเนี้ยเนาะ
ครับ อ่า
อืม
แล้วก็ชาวบ้านก็มาเล่าให้ฟังว่า
ครับ
เดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้วเหรอ
เออมันนี่มันกันยาแล้ว
อ๋ออ๋อกันยาแล้วเนาะ
อันนี้เริ่มเดือนใหม่เริ่มเดือนใหม่
กลางเดือนสิงหาเนาะ
มันไวมันไวเวลา
เออ
ไว
เสร็จแล้วเนี่ย
มันไว
ไวไว
พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจาก จาก จากระเบิดของเขมรเนี่ยจากสงครามเนี่ย
ผลสงครามอ่าจากจากผลกระทบสงคราม
เขามาเล่าให้ฟังว่า รัฐบาลรับรองว่าจะ ชดใช้ค่าเสียหายตรงนั้นตรงนี้นะ
เยียวยาครับ
ครับผม
เยียวยาค่าเสียหายบ้านพังอะไรพังอะไรเนี่ยปั๊มน้ำมันอะไรเนี่ยปรากฏว่า ไม่ไม่ไม่ได้อย่างที่พูดไว้เลยนะ
ก็ได้อยู่นะได้คนละหลักสิบ
ใช่
หลักสิบเหมือนกันนะ
เออบางคนก็ได้แปดสิบบาทก็มีนะที่เขามาเล่านะ
ก็มีมี
เออบางคนก็ได้เก้าร้อยนะ
ที่เราไปดู
แล้วบ้านทั้งหลังเนี่ยเขาบอกไม่ได้ซะดีกว่าไม่เอาไม่มาให้จะดีกว่าเขาบอกไม่ให้แต่
เราไปดูถึงที่เนาะ เออ
เออ
มาสร้างบ้านให้เขายังจะดีกว่านะ
เราไปดูถึงที่เกิดเหตุเลยใช่
เออ
อ่าเขาบอกไม่เอาเงินไม่เอาแต่มาสร้างบ้านให้เขาก็พอแล้ว
ไหม
เออ
เขาเขาเอาแค่นั้นเลยนะเขามาเล่านะ
เขาเขาตัดพ้อมากกว่าเขาบอกว่าเนี่ยตั้งแต่เกิดเหตุมานะผ่านมาหนึ่งเดือนแล้ว
เออ เออ เออ
ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยมีคนมามาให้ตอนนี้ให้แล้วนะให้แปดสิบแปดบาท
เออ เออ
อืม ไม่ไม่ใช่แปดสิบแปดล้านนะ
แปดสิบแปดบาทอันนี้ก็พูดจริงๆอันนี้เราไปสัมภาษณ์โดยตรงที่ที่ปั๊มที่โดนที่โดน
อ่า ใช่
ปั๊มปั๊มอ่า
ระเบิดลงอะนะ
ครับ
ใช่ใช่
เขาตัดพอเขาตัดพอว่าเขายังไม่ได้อะไรเลย
โอ้เงินเงินเดือนสสนี่เป็นแสนนะถ้าสสสักคนนะมีสปิริตนะว่าเออเดี๋ยวเอาเงินเดือนผมไปก่อนนะสักหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ยไม่มีนะ
อ่ะสุดท้าย
เออ
เออคนจะมีธรรมได้ยังไงนักการเมืองจะมีธรรมได้อย่างไร
อ่าเออ ตกลงว่าคนมันอ่อนแอใช่ไหมกฎหมายมันก็มันก็ดีของมันอยู่แล้วนั่นแหละแต่ว่าคนอ่อนแอแล้วจะทำให้คนเข้มแข็งก็คือมีธรรมะเนี่ยได้อย่างไรครับ
เออ อ่ะ เราก็ยกเลิกก็ได้นะกฎหมายจริยธรรมอะไรต่างๆถ้าคุณมีธรรม
ว่า ถ้าคนถ้าคนไม่อ่อนแอใช่ไหม
เออถ้าคุณไม่อ่อนแอถ้าคุณมีถ้าคุณมีธรรมประชาชนเรา
อ่า
เราก็ไม่อยากให้มีกฎหมายมากเท่าไหร่หรอกขี้เกียจอ่าน
ครับใช่
<laughs> เออแต่นี้คุณเป็นยังไงล่ะ คุณเป็นยังไงตอนนี้คุณเอาแต่ว่าจะหาช่องนะฉลาดนะเป็นคนที่ฉลาดนะกฎหมายร่างมาเยอะแยะมากมายนะแล้วก็ฉลาดนะผมเห็นนะมีโจรมีอะไรที่เขาทำผิดนะตำรวจจับไปเขาไม่เห็นเรียกร้องว่าให้เปลี่ยนกฎหมายเลยแต่นักการเมืองเป็นยังไง
อืม
โอ้โหทำผิดแล้วจะมาแก้กฎหมายมีแต่นักการเมืองเนี่ย
อืม
นะ มันยิ่งกว่าโจรยิ่งกว่ามหาโจรอีกใช่ไหมเพราะมหาโจรต่างๆไม่เคยเรียกร้องให้แก้กฎหมายถ้าเขา
ใช่ โจรนี่แก้กฎหมายไม่ได้นะทำผิดก็ติดคุกเลย
<laughs> เออ
แต่นักการเมืองทำผิดนี่แก้กฎหมายได้
เออแต่ไอ้โจรในเสื้อสูทนี่สิ เออเป็นยังไงพี่น้อง
มันเลยน่ากลัวกว่า
มีทำไหมอย่างนี้ โอ้โหฉลาดมากฉลาดก็เรียกแบบนี้
เขาเรียกว่าฉลาดชิบหาย
เคย
ฉลาด
เลย
เรือ
เคยจะ
โอ้ฉลาดชิบหายจริงๆ
หาย
จะจะมีธรรมได้อย่างไรเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นถามพวกเราเนี่ยพวก
อืม
ครับ
เราก็เริ่มต้นจาก เริ่มต้นจากรักษาศีลนั่นแหละนะ
ครับผม
ศีลที่เราจำได้ดีนั่นแหละใช่ไหมศีลห้าเนี่ยปาณาติปาตาไปถึงศีล
ศีลข้อหนึ่งอ่าไม่ฆ่าสัตว์ใช่ไหมข้อสองไม่
ศีลข้อห้านี่แหละ เออ
ไม่ลักทรัพย์
เออ
ข้อสามไม่อะไรครับข้อสาม
ข้อสามกากาเมสุมิจฉาจาราเวนะไม่ไม่ผิดลูกเขาเมียใครนี่แหละเราเริ่มต้นจากนี้แหละ
ไม่ผิดลูกเมียผู้อื่นหรือว่าเขาเมียใครใช่ไหม ข้อสี่ก็คือไม่พูดโกหก
เออ เออ
ครับผม
ไม่พูดหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อส่วนข้อที่ห้าก็คือละเว้น
ครับ
สิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษต่างๆ
เอออันนี้คือพวกเรา
นั่นแหละ นั่นแหละคืออันนี้นี่คือ
นะ
พื้นฐานเลยพื้นฐาน
คำสอนนะอยู่ในคำสอนด้วยนะพระเจ้าสอนไว้นะแต่ว่าศาสนาอื่นก็เป็นเรื่องของศาสดาของศาสนาในในในแต่ละศาสนาเนาะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเนี่ยเราก็จะพูดในเชิงนี้
อ่าก็จะคล้ายๆกัน
นะครับแล้วจริงๆการรักษาศีลเนี่ยไม่ต้องรักษาทุกข้อหรอกเอาข้อใดข้อหนึ่งให้ได้ก่อน
ครับผม อ่า
นะเอาข้อใดข้อหนึ่งก่อนอย่างเช่นพวกเรามาเนี่ยมามาเรียนรู้อะไรมาเรียนรู้กันไม่ทานเนื้อสัตว์ใช่ไหม
ครับผม
อ่าพอไม่ทานเนื้อสัตว์มันขัดใจตัวเองไงมันขัดใจมันเคยตามใจว่าจะต้องทานเนื้อสัตว์พอขัดใจไม่ทานเนื้อสัตว์ปั๊บเนี่ยพอขัดใจมากๆใจมันจะแข็งใจมันจะเข้มแข็งขึ้นมาทันทีอะไรก็ตามถ้าไม่ได้ตามใจตัวเองเนี่ยได้ขัดใจตัวเองบ่อยๆนะแล้วเรียนรู้ที่จะโทษภัยของมันมากๆมากๆเนี่ยใจมันจะเข้มแข็งพอใจมันเข้มแข็งมันสามารถที่จะตัดสิ่งชั่วร้ายที่มันหยาบๆได้
อ่า อ่าฮะ
นะ
ครับอันนี้ก็นักการเมือง
เออ ง่ายๆเนาะเอาง่ายๆเออ
อ่านักการเมืองไม่ต้องถึงขนาดนี้เอาเอาเบากว่านี้ได้อีก
เออ
เอาอะไรล่ะไม่โกงเหรอ
เออ
หยุดคอร์รัปชันก่อน
เอา
ได้ไหมไม่โกงนี่มันศีลข้อไหนพี่จรัญ
ก็คือ ไม่ไม่โกงในศีลขอศีลข้อที่สองแต่ข้อข้อแรกนี่ก็ได้เหมือนกัน
ข้อสองไหม อ่า อ่าอ่าอ่า
เออ
ข้อแรกนี่ก็คือไม่ไม่ฆ่าสัตว์
ไม่ฆ่าสัตว์
นะไม่ฆ่าสัตว์อย่างพี่รวมนี่ฝึกมาไม่กินเนื้อสัตว์ก็คือฝึกความเมตตา
อืม
ใช่
อันนี้ก็เหมือนกันนักการเมืองเนี่ยก็ฝึกความเมตตานะไม่เบียดเบียน ไม่เบียดเบียนชีวิตไม่เบียดเบียนชีวิตประชาชน
อ่า
อืม
เอ้าประชาชนเขามีความเดือดร้อน
อ่า
นะคุณอย่าไปทำความเดือดร้อนนั่นคือการเบียดเบียนใช่ไหมเอาแค่ไม่เบียดเบียนเนี่ยอย่าไปโกงภาษีที่ชาวบ้านที่ประชาชนเ
อืม
เออ
ขาส่งเข้ามาให้ไปบริหารให้สร้างความสุขให้ประชาชน คุณเอาไปใช้ให้เขาเอาไปใช้ทำบริการให้เขาเต็มที่รับผิดชอบตามตำแหน่งของตัวเองให้เต็มที่นี่คือการไม่เบียดเบียนนี่คือศีลข้อหนึ่ง
ครับ
น
ใช่
ใช่ใช่
ะ